เมื่อเร็วๆนี้น้องพิกพลอย ยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวชื่อดังที่ทุกคนรู้จักกัน เพิ่งปล่อยคอนเทนต์สุดเจ๋งน่าติดตาม นั่นก็คือ เดินทางจากหมอชิดไปหิมาลัย โดยไม่ใช้เครื่องบิน เป็นเวลา สามสิบ วัน จนทำให้ผมนึกถึงการเดินทางหนึ่งที่เป็นตำนาน แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นให้ใครๆหลายๆคน อยากไปล่าแสงเหนือ เพื่อนๆจำกระทู้ในตำนานเมื่อราวๆแปดปีที่แล้วได้ไหมครับ กระทู้กาลครั้งหนึ่ง ฉันนั่งรถไฟจากหัวลำโพงไปดูแสงเหนือ เป็นกระทู้ชื่อดังมากนะครับในพันทิป และมีคนนำมาแชร์ใน Facebook Twitter กันมากมาย ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเมื่อ แปด ปีที่แล้วเนี่ย ความนิยมในการติดตามอ่านข่าวหรือรีวิวการท่องเที่ยวยังแพร่หลายอยู่หลายช่องทางนะครับ ทั้งเพจ Facebook เว็บบล็อกส่วนตัว และพันทิป ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เหล่านักเขียนทั้งมือเก่ามือใหม่ มาถ่ายทอดประสบการณ์การเดินทางการท่องเที่ยวกันอย่างแพร่หลาย ถึงแม้ปัจจุบันพันทิปอาจจะไม่ใช่ช่องทางหลักในการถ่ายทอดประสบการณ์การท่องเที่ยว ซึ่งในตอนนี้ผู้คนนิยมดูวิดีโอเกี่ยวกับการท่องเที่ยวมากขึ้น อ่านรีวิวน้อยลง แต่ข้อมูลในพันทิปยังคงอยู่ในระบบตลอดเวลา ทำให้เรากลับไปอ่านตามซ้ำเมื่อไหร่ก็ได้ที่คิดถึง ใครอยากทราบเรื่องราวในกระทู้นั้นลองกลับไปอ่านดูได้นะครับ ลองค้นหาใน Google คำว่าหัวลำโพงไปดูแสงเหนือจะขึ้นมาเว็บแรกเลยครับ ใครที่ยังไม่รู้ความเป็นมาเป็นไปของกระทู้ ผมขออนุญาตเล่าให้ทุกท่านฟังก่อนนะครับ เพื่อจะได้ตามกันทัน เผื่อลืมกันไปแล้ว สำหรับเรื่องราวย่อๆของกระทู้เนี้ยมันเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบสี่ ครับ เจ้าของกระทู้อายุ ยี่สิบสี่ คนหนึ่งวางแผนการเดินทางไปดูแสงเหนือ เริ่มจากเจ้าของกระทู้เนี่ยได้มีโอกาสไปดูคอนเทนต์ในตำนานของหมอหมอตะลุยโลก ที่ได้รีวิวการเดินทางไปดูแสงเหนือ และการนั่งรถไฟสายทานไซบีเรีย จากปักกิ่งไปถึงมอสโก ซึ่งต้นฉบับเนี่ยเขาทำทริปแยกกันนะครับ แต่เจ้าของกระทู้เนี่ยอยากไปทั้งสองแบบเลย ก็เลยเอาทั้งสองทริปมาเชื่อมกัน แล้วก็ขอที่ทำงานทำ Leave without pay นะครับ ก็คือการขอหยุดงานแบบไม่รับเงินเดือน เป็นจำนวนหนึ่งเดือนครับ และการวางแผนการเดินทางของเจ้าของกระทู้เนี่ย เป็นการวางแผนการเดินทางแบบใช้รถไฟตลอดการเดินทางเลย ซึ่งเรื่องราวที่เจ้าของกระทู้เขียนมาเนี่ย ทั้งสนุก ตื่นเต้น แล้วก็เปิดประสบการณ์ ได้อารมณ์และความรู้สึกเหมือนเดินทางไปพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้อ่านมาเจอคลิปนี้แล้ว อยากให้กลับไปอ่านกันเยอะๆนะครับ สนุกมาก อ่านรวดเดียวไม่พักแน่นอนครับผม สำหรับกระทู้นี้เป็นกระทู้จุดประกายให้ผมเดินทางท่องเที่ยวล่าแสงเหนือที่สแกนดิเนเวีย ประเทศนอร์เวย์ สวีเดน ได้นั่งรถไฟสาย Arctic Circle สิบแปด ชั่วโมง ระยะทางมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรมาแล้วด้วยนะครับ หากใครสนใจผมจะใส่เป็นวิดีโอแนะนำท้ายคลิปนะครับ ไปหาชมกันได้ กลับมาที่ชื่อคลิปกันดีกว่าครับ ทำไมผมถึงตั้งชื่อว่านั่งรถไฟไปดูแสงเหนือได้จริงๆแล้วนะ ก็เพราะว่าการเดินทางของเจ้าของกระทู้นั้นเนี่ยจะมีสองช่วงนะครับ ที่เขาต้องเดินทางด้วยพาหนะอื่น หนึ่ง จากเวียงจันทน์จะนั่งรถบัสนอนนะครับ ไปยังฮานอยประเทศเวียดนาม เนื่องจากยังไม่มีรถไฟระหว่างประเทศนะครับ สอง ก็คือช่วงฟินแลนด์ไปสวีเดน จะเห็นได้ว่าช่วงที่สองเนี่ยเขาไม่เลือกเดินทางด้วยรถไฟเพราะมันใช้เวลานานนะครับ แต่ก็ยังนั่งได้ เพราะฉะนั้นจะมีช่วงหนึ่งที่ขาดอยู่ก็คือรถไฟลาวจีนครับผม และตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมา ได้มีการเปิดรถไฟสายเวียงจันทน์คุนหมิงอย่างเป็นทางการแล้ว ทำให้การเดินทางด้วยรถไฟจากประเทศไทยถึงยุโรปเชื่อมกันโดยสมบูรณ์ครับ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าขณะที่ผมหาข้อมูลเพื่อทำวิดีโอนี้ก็ได้ทราบว่ามันไม่ได้เชื่อมกันโดยสมบูรณ์ขนาดว่ารางเชื่อมรางนะครับ แต่อาจจะมีการต่อรถบ้างบริเวณชายแดน แต่ถ้านับเป็นเมืองก็นับว่าเชื่อมกันโดยสมบูรณ์ทั้งหมดครับ มาลองดูกันนะครับว่า ถ้าหากว่าเราอยากนั่งรถไฟจากกรุงเทพไปดูแสงเหนือ จะต้องเดินทางไปเมืองไหนบ้าง ในการทดลองการเดินทางครั้งนี้ ผมอาจจะไม่ได้เดินทางจริงนะครับ เพราะว่าต้นฉบับเนี่ยใช้เวลาถึง ยี่สิบหก วันถึงจะครบตลอดเส้นทาง แต่ก็จะเอาข้อมูลที่หาได้โดยอ้างอิงจากแอปเดินทางสุดฮิตอย่าง Rome to Rio ซึ่งมีบริการในประเภทเว็บไซต์ด้วยนะครับ สะดวกและข้อมูลแน่นสุดๆเลยครับผม ลองไปหาใช้กันได้นะ สำหรับการเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปดูแสงเหนือที่ประเทศสวีเดนก็จะมีจุดเชื่อมต่อเมืองทั้งหมด เก้า จุดนะครับผม จากจุดแรกก็คือกรุงเทพประเทศไทยนะครับ หลังจากนั้นไปที่เวียงจันทน์ ประเทศลาวนะครับผม ต่อจากเวียงจันทน์ประเทศลาวไปที่คุนหมิง คุนหมิงไปที่ปักกิ่งประเทศจีนนะครับ จากนั้นนั่งรถไฟจากปักกิ่งไปมองโกเลีย จากมองโกเลีย ที่เมืองหลวงอูลาบาตอร์ไปที่มอสโกครับ นั่งรถไฟยาวๆขึ้นต่อไปที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับ หลังจากนั้นนั่งรถไฟต่อจากเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเข้าสแกนดิเนเวียเข้าไปที่เมืองเฮลซิงกิ เสร็จแล้วสามารถเดินทางต่อขึ้นไปที่เมืองคิโลนานะครับ ใช้รถไฟสายเหนือที่ประเทศสวีเดนต่อได้เลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางย่อๆนะครับ เล่าให้ทุกคนฟังอย่างรวดเร็วมา มาอธิบายกันทีละเส้นทางดีกว่า สำหรับกรุงเทพนะครับผม เส้นทางกรุงเทพไป เวียงจันทน์เนี่ยสามารถเดินทางได้ด้วยรถไฟนะครับผม ถ้าเริ่มต้นจากประเทศไทยเลยเนี่ย อย่างที่ทราบกันว่าปัจจุบันเนี่ย กรุงเทพของเรานะครับ รถไฟเนี่ยไม่ได้ออกจากหัวลำโพงแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นต้นทางของเราก็จะออกจากสถานีกลางบางซื่อกรุงเทพอภิวัตร Center Station นะครับผม ไปที่หนองคายนะครับผม โดยรถไฟที่จะใช้เดินทางเป็นรถไฟนอนขบวนพิเศษนะครับผม จะออกจากกรุงเทพเวลาประมาณ สองทุ่มยี่สิบห้านาทีนะครับผม จะถึง สถานีปลายทาง หกโมงยี่สิบห้า จากนั้นเราสามารถนั่งรถไฟหนองคายเวียงจันทน์นะครับรอบ เจ็ดโมงครึ่ง โดยตารางเวลาเนี่ยจะสอดคล้องกับขบวนกรุงเทพหนองคายซึ่งสามารถเชื่อมต่อกันโดยสะดวกทั้งขาไปและขากลับซึ่งสามารถทำพิธีผ่านแดนได้ที่สถานีหนองคายและสถานีท่านาแล้งของประเทศลาวได้โดยตรงเลยครับใช้เวลา ยี่สิบ นาทีก็จะถึงเวียงจันทน์ต่อจากเวียงจันทน์นะครับเราเดินทางต่อไปที่ประเทศจีนนะครับผมปัจจุบันเนี่ยรถไฟออกจากเวียงจันทน์ไปที่คุนหมิงเนี่ยจะออกเดินทางเวลา แปดโมงแปดนาทีซึ่งกำหนดเวลาของเราเนี่ยเราอาจต่อรถไม่ทันนะครับผมเพราะฉะนั้นเมื่อไปถึงเวียงจันทน์แล้วเนี่ยก็แนะนำให้อยู่เที่ยวก่อนนะครับสักหนึ่งวันหนึ่งวันเพื่อหาตั๋วนะครับสำหรับเดินทางในวันถัดไป จากเวียงจันทน์เนี่ยเราสามารถนั่งรถไฟไปได้ไกลที่สุดโดยที่ไม่ต้องต่อสายเนี่ยไปที่ คุนหมิง South Station นะครับรถไฟสาย ดี แปดแปดแปด ถ้าใครมาถึงคุนหมิงแล้วเนี่ยผมแนะนำให้หยุดเที่ยวสัก หนึ่งถึงสอง วันนะครับจากนั้นค่อยเดินทางต่อไปที่เมืองปักกิ่งครับผม จากคุนหมิงประเทศจีนนะครับเราสามารถนั่งรถไฟไปที่เมืองปักกิ่งประเทศจีนได้ด้วยรถไฟความเร็วสูงที่เดินทาง สองเที่ยวต่อหนึ่งวันนะครับผมจากคุนหมิงไปที่เบจิงนะครับผมสำหรับรถไฟครั้งนี้เนี่ยจะเป็นรถไฟความเร็วสูงพิเศษนะครับปกติเนี่ยรถไฟธรรมดาใช้เวลาประมาณสองวันแต่รถไฟคันนี้ใช้เวลา สิบชั่วโมงสี่สิบเจ็ดนาทีเท่านั้นนะครับแต่ค่าตั๋วก็แพงอยู่เหมือนกันนะครับ จากปักกิ่งเราสามารถเดินทางต่อไปยังที่อุลานบาตอร์ได้หลายเส้นทางนะครับผมสามารถหารถไฟนะครับต่อเดียวถึงอุลานบาตอร์ได้เลยสำหรับเส้นทางนี้ข้อมูลตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนมากนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติม กลับมาที่แอป Rome to Rio กันต่อนะครับเราก็จะใช้แอปนี้แหละครับนำทางเราเหมือนเดิม สำหรับแอป Rome to Rio เนี่ยจะแสดงการเดินทางจากอุลานบาตอร์นะครับผมไปที่มอสโกเนี่ยจะมีรถไฟนะครับผมน่าจะเป็นรถไฟต่อเดียวนะครับจากอุลานบาตอร์เนี่ยไปที่มอสโกเลยใช้เวลาประมาณสี่วันสามชั่วโมงนะครับผมนั่งกันยาวๆไปเลยนะครับ เมื่อถึงมอสโกแล้วก็แวะเที่ยวสักหน่อยนะครับสัก สองสาม วันนะครับผม จากมอสโกไปเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเนี่ยจะใช้เวลาไม่นานแล้วครับเพราะเป็นการเดินทางภายในประเทศแล้วก็รถไฟก็จะมี หลายเที่ยวแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเราสามารถเดินทางไปเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กอย่างง่ายดายเลย ใกล้แล้วครับใกล้ปลายทางนะครับตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่เขตยุโรปโดยสมบูรณ์แล้วนะครับผมสำหรับเส้นทางต่อไปจากเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กไปเฮลซิงกินะครับก็สามารถเดินทางได้ด้วยรถไฟนะครับผมเข้าคอนเซปต์เลยแต่จะเห็นได้ว่านะครับในเส้นทางแนะนำเนี่ยอาจจะมีให้ต่อรถด้วยนะครับผมแต่ว่ารู้สึกว่าจะมีข้อมูลบางชุดข้อมูลเนี่ยเราสามารถนั่งรถไฟแบบเข้าไปในประเทศฟินแลนด์ได้เลยนะครับผมแต่ปัจจุบันข้อมูลไม่โชว์อาจจะเกี่ยวข้องกับสภาวะสงครามปัจจุบันหรือเปล่า หรือเส้นทางนี้ไม่ได้เดินทางแล้วนะครับผมแต่สำหรับเจ้าของกระทู้เนี่ยเขาบอกว่านั่งจากเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กไปที่เฮลซิงกิได้โดยตรงเลย จุดถัดไปจะเป็นจุดที่เราจะไปดูแสงเหนือกันจริงๆแล้วนะครับผมก็คือนั่งรถไฟนะครับจากเฮลซิงกิขึ้นตอนเหนือนะครับเหนือเส้นแนวเส้น Arctic Circle เส้น Arctic Circle เนี่ยจะอยู่ประมาณนี้ครับประมาณที่ตรงเมาส์ผมชี้เนี่ยนะครับผมถ้าอยู่แนวเส้นนี้ขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่ามีโอกาสเห็นค่อนข้างสูงครับยกเว้นวันไหนที่ค่าแสงแรงๆก็อาจจะ ยาวมาถึงยุโรปตามที่เราเคยได้เห็นข่าวเมื่อเร็วๆนี้ไปแล้วนะครับสำหรับเส้นทางนี้ก็อาจจะเดินทางหลายต่อครับผมจากประเทศเฮลซิงกิ ขึ้นรถไฟไปเรื่อยๆแล้วก็มาเปลี่ยนนะครับมาเปลี่ยนขบวนรถไฟอยู่ที่ ชายแดนนะครับกับสวีเดนนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับอาจจะสามารถนั่ง connect กันได้นะครับต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเนื่องจาก ตัว map ของ Rome to Rio เนี่ยเขาจะให้เราผ่านทางชายแดนทางบกนะครับผมแต่ว่าดูจากตัว Google Map แล้วเนี่ยจะมีทางรถไฟที่เชื่อมกันอยู่นะครับผมอาจจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับคนที่ต้องการจะเดินทางนะครับผม และตอนนี้เราก็มาถึงเส้นทางสุดท้ายแล้วนะครับถึงปลายทางที่คิรุน่าแล้วสำหรับคิรุน่าเนี่ยก็สามารถดูแสงเหนือและได้แล้วนะครับผมแต่ว่าใครที่ยังอยากขึ้นไปต่ออีกนะครับผมก็สามารถนั่งรถไฟจากคิรุน่านะไปสุดสายที่เมืองนาวิกประเทศนอร์เวย์ได้ครับซึ่งจุดตรงนี้นะครับผมสามารถนั่งรถทัวร์นะครับรถสาธารณะประจำทางขึ้นไปที่ทรอมโซนะครับผมที่มีฉายาว่าเมืองหลวงของแสงเหนือหรือสามารถไปต่อที่หมู่เกาะโลฟอเทนนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับโซนตรงนี้ก็สามารถไปต่อได้เลยนะครับผม สำหรับตรงนี้นะครับก็คือจุดแนะนำนะครับผมในการเดินทางจากกรุงเทพไปยังนอร์เวย์เพื่อดูแสงเหนือกันครับผมจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับเราสามารถนั่งรถไฟเชื่อมกันได้แล้วนะครับผมแต่จุดสำคัญของที่นี่ก็คือการเดินทางนี้ต้องใช้เวลานะครับพอสมควรนะครับผมอ่ะอย่างผมแนะนำนะครับอย่างเช่นจากกรุงเทพไปเวียงจันทน์ก็อาจจะแวะเที่ยวสักหนึ่งคืนนะครับผมระหว่าง ไปถึงเช้าเนาะเที่ยวหนึ่งวันเสร็จแล้วไปคุนหมิงเนี่ยจะถึงเย็นนะครับถ้าถึงเย็นที่คุนหมิงเนี่ยเราก็แนะนำไปถึงคุนหมิงและก็แวะเที่ยวหน่อยสัก สองสาม วันหลังจากนั้นก็ไปเบจิงหรือว่าปักกิ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สามารถดูกำแพงเมืองจีนได้แบบสวยมากๆเลยนะครับก็ขอให้เวลาแวะพักตรงนี้นะครับหน่อยสัก หนึ่งถึงสอง คืนหรือสามคืนอะไรประมาณนี้ครับกำลังดีเสร็จแล้วไปเมืองหลวงที่หนาวมากๆนะครับที่อูลานบาตอร์นะครับผมที่ประเทศมองโกเลียจุดนี้ก็ห้ามพลาดอย่างน้อยก็ควรจะแวะพักสัก หนึ่งถึงสอง วันนะครับผมเพื่อชื่นชมบรรยากาศแล้วก็อาจจะปรับตัวความหนาวด้วยหลังจากนั้นนั่งรถไฟยาวๆเลยนะครับผมถ้าใครมีเวลาอีกเราสามารถแวะตามเมืองท่าตรงนี้ต่างๆได้เลยนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยแค่นั่งรถไฟเฉยๆเนี่ยก็ประมาณสี่วันแล้วถ้าแวะไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่าใช้ประมาณสองอาทิตย์เลยนะครับ หลังจากนั้นมอสโกตรงนี้เมืองหลวงยิ่งใหญ่อยู่แล้วไม่แวะไม่ได้อย่างน้อยสักสองคืนก็ยังดีครับเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเป็นเมืองใหญ่ๆนะครับผมสามารถไปดูศิลปะอะไรต่างๆปราสาทที่สวยงาม แวะหน่อยครับสัก หนึ่งถึงสอง คืนเฮลซิงกิเป็นเมืองหลวงที่ chic chic cool cool เป็นเมืองที่ การศึกษาดีที่สุดในโลกไปลองดูสิครับว่า พิพิธภัณฑ์ museum ในพื้นที่ของเขาเป็นอย่างไรเนาะแวะอีกสัก หนึ่งถึงสอง คืน เสร็จจากนี้นะครับเป็น part ของการล่าแสงเหนือแล้ว ตรงนี้เราจะอยู่กี่คืนก็แล้วแต่เลยนะครับ วางแผนอาจจะคิดว่าหน้าเนี่ยอาจจะ หนึ่งถึงสอง คืน อาจจะนาวิกเนี่ยอาจจะคืนนึง อาจจะไปโลโฟเทนอาจจะไปทรอมโซแล้วเราขากลับเนี่ยเราสามารถบินลงมานะครับ ไปที่เบอร์แกนที่ออสโล จะไปเที่ยวสต็อกโฮล์มเมืองโกเทนเบิร์กหรือโคเปนเฮเกนเดนมาร์กหรือถ้ายังเรายังอยากติด route รถไฟตลอดเส้นทางก็สามารถนั่งรถไฟนะครับจากเดนมาร์กสต็อกโฮล์มเข้าเยอรมงเยอรมันเข้าโซนยุโรปกลางเข้าสวิตเซอร์แลนด์ได้หมดเลยนะครับผมเพราะว่า เส้นทางรถไฟของยุโรปนี่เชื่อมกันหมด ที่สำคัญก็คืองบประมาณและเวลาเท่านั้นนะครับผม สำหรับใครที่วางแผนการเดินทางไปดูแสงเหนือด้วยทริปนี้สิ่งเดียวที่ผมอยากแนะนำมากที่สุดก็คือ ไปด้วยรถไฟและขอให้เดินทางกลับด้วยเครื่องบินนะครับ อย่านั่งรถไฟอีกเลยคงเมื่อยมากๆแน่ๆ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นอันจบทริปนะครับการเดินทางนั่งรถไฟจากกรุงเทพมหานครไปดูแสงเหนืออย่างสมบูรณ์แล้วนะครับผมหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วโลกสำหรับวันนี้นะครับ House of Moon ลาไปก่อนสวัสดีครับ